สภาพอย่างเงี้ยมีเงินจ่ายเหรอ
มีสิครับ คือผมจะจ้างคุณเนี่ยหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทเหรอ
แม่ครับเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนนะครับ
อ้าวไม่ได้นะโทนี่ วันนี้แม่นัดยายน้องอายน่ะ มาคุยเรื่องงานมั่นเราด้วยนะ
โอ้แม่ก็ผมไม่ชอบไงครับแม่ผมยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาน้องอายเลย
ไม่รู้แหละน้องอายนะทั้งสวยและรวยด้วยถ้าเราได้ดองกับเขานะเราก็พลอยสบายไปด้วย
แม่นะแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่ นั่งเลยนะคะ เออ รอเดียนานไหมคะ เออพอดีว่าเครื่องมันดีเลยนิดหน่อยอะค่ะแถมบินหน้าปากซอยคุณแม่นะคะหายากมากไม่รู้เป็นไรนะคะไม่มีใครรับน้องอายเลยอะค่ะ สวยขนาดเนี้ยปฏิเสธได้ไงเนาะ อุ๊ย พี่โทนี่ สเปคเลยอะค่ะ
โอ้ โอ้
อาทิตย์หน้าเนี่ย เราจัดงานมั่นกันเลยนะคะ
เออ แม่ครับผมไม่ไหวแล้วครับ เออ
อะไรอ่ะลูก
จุดๆมันมาแล้วครับแม่
อ่าอะไรอ่ะจูดๆแม่ไม่ได้เรียกมันเลย
ก็ท้องเสียไงครับแม่ ผมผมไปก่อนนะแม่
พี่โทนี่ สี่ศูนย์ค่ะ คุณหญิงแม่คะคุณหญิงแม่ว่าน้องอายสวยไหมคะ
อุ้ยสวยสิคะ
อุ๊ยไข่มุกอันดามันสวยงามมากเลยค่ะคุณแม่
ฮัลโหลทองอิน
เออฮัลโหล
นี่มึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ตลาดอยู่ตลาดอยุธยาเนี่ยขายของอยู่มีอะไร
ก็มีเรื่องกุ้มใจเนี่ยแม่กูเขาจะให้กูไปแต่งงานกับใครไม่รู้อ่ะยังไงมึงก็ช่วยกูหน่อยนะ
เออ เดี๋ยวแค่นี้แหละขายของอยู่
เออโอเค
ข้าวแกงจ้าข้าวราดแกงเลยจ้า
สวัสดีครับแม่ค้าผมมาหาเพื่อนครับ
ใคร ใครคือแม่ค้า หน้าฉันยังไม่ได้แก่ขนาดนั้น เรียกให้มันถูกด้วย
เออครับผมขอโทษครับคุณหนูลูกแม่ค้า
ก็ยังชั่วหน่อย แล้วนี่เป็นไรเนี่ย โซมยังกับหมาตกน้ำมาขนาดเนี้ย หิวข้าวเหรอ
ครับหิวครับ
หิวข้าวอ่ะ มีตังค์จ่ายหรือเปล่า ถ้ากินข้าวเสร็จก็ต้องไปล้างจานนะถ้าไม่มีตังค์
เออ คือ
เอาเฮ้ยไอ้โทนี่ทำไมมาเร็วจังวะ
ไออิน
มามาเดี๋ยวมานั่งนี้ก่อนเลยมาไหน มีเรื่องอะไรฮะทำไมถึงมาเร็วขนาดนี้
ก็กูรีบไง แม่กูเขาจะให้กูแต่งงานกับใครไม่รู้อ่ะไอ้ยายไฝฟูดฟูดอะไรเนี่ย
ไฟฟุดฟูด
กูละกุ้มใจจริงๆเลยเนี่ย
แล้วมึงจะให้กูช่วยยังไงวะ เออเฮ้ยนี่เว้ย คิดออกแล้วไอ้จิมมี่ไงตอนเนี้ยมันมีภัตตาคารอยู่
เหรอ
เออ
เออ
นี่ครับ
คุณแม่คะสั่งอะไรดีคะคุณแม่เอาแบบที่แปลกๆแพงๆไหมคะนางบ้านนอกคนนั้นอ่ะมันจะได้กินไม่เป็นค่ะคุณแม่
อะไรก็ได้ที่ลูกอายสั่งคุณแม่มีปัญญาจ่ายอยู่แล้วจ้ะ
คุณนายครับสั่งอะไรที่แปลกๆได้ครับแต่ว่าอย่าสั่งอะไรที่มัน ประหลาดประหลาดครับ
ไหว เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรนะคะ
อ๋อคือผมบอกว่าคุณฉลาดครับ
<laughs> Thank you
ครับผมไม่เป็นไรครับ <laughs> สั่งได้เลยครับสั่งอะไรดีครับ
แม่ครับ นี่แฟนของผมครับชื่อน้องมะปางคบกันมาสิบปีแล้วครับแม่
หน้าตาก็ดูบ้านๆดูไร้การศึกษา
ใช่ ดูไม่มีคลาสเลยค่ะคุณแม่
คุณแม่ครับพูดจาอะไรก็ให้เกียรติน้องเขาหน่อยครับ
ให้กล่องให้เกียรติอะไร ดูท่าทางคุณสมบัติผู้ดีก็คงไม่มีอ่ะ ไหนๆก็มาแล้วนั่งนั่งนั่ง
เชิญจ้ะ
สั่งอาหารกันเลยไหมคะ ไป
ครับ
ฉันเอาแชมเปญแล้วก็ไข่ปลาคาเวียร์หนึ่งที่จ้ะ แล้วคุณแม่ล่ะคะ
อะไรก็ได้ที่ลูกไอสั่ง
อ๋อ ส่วนของคุณแม่นะเอากุ้ง lobster จาก阿拉斯ก้า เธอล่ะ เออ ฉัน อ๋อ เห็นไหมคะคุณแม่ ขนาดสั่งอาหารยังสั่ง ไม่เป็นเลยค่ะเราจะมาเป็นลูกสะใภ้คุณแม่ได้ยังไงล่ะคะ มันน่า
ก็ใช่น่ะสิฉันมันเด็กบ้านนอกโดยกำเนิดเกิดริมคลอง ทำไมฉันจะต้องมานั่งปั้นหน้าปั้นตาทำตัวเป็นไฮโซ low profile อะไรอย่างนี้ด้วย ฉันมันก็แค่สะใภ้จอมปลอม
ฮะ
ปาง
สะใภ้จอมปลอมเหรอเนี่ย
ใช่ครับแม่ ทำไมกูเครียดจังวะ
เฮ้ยไอ้โทนี่ แล้วมึงจะไปเครียดอะไรกันปะฮะเนี่ย คือกูมีแผนเว้ย เออ มาปลา มานี่ดิ มานี่
มีอะไรพี่อิน
คืออย่างเงี้ย คือพี่อ่ะมีวิธีที่จะให้เองมีเงินใช้ เออ คือ ให้มาปรางอ่ะ แกล้งเป็นแฟนไอ้ทูนี่
ถ้าฉันทำแล้วฉันจะได้อะไร
เออ เอ๊ะ
ก็ได้เงินสิครับ
สภาพอย่างเงี้ยมีเงินจ่ายเหรอ
มีสิครับ คือผมจะจ้างคุณเนี่ยหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทเหรอ
อืม เพื่อขัดขวางงานแต่งงานของผม คือผมไม่อยากแต่งงานอ่ะ
ถึงฉันจะเป็นเด็กบ้านนอกแต่ฉันก็มีความสุขแบบนี้ไม่ต้องมานั่งปั้นหน้าปั้นตาหลอกกันแบบนี้หรอก
เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้ปลัง ปลัง ไอ้ปลัง เบาๆเลยดิ
จะบอกทำไมพี่อินอีพวกไฮโซพวกเนี้ยมันก็ดูดีแค่เปลือกแต่ข้างในอะเน่าเฟะหนอนยัวเยีย ฉันไม่เอาด้วยหรอก ฉันอยู่บ้านนอกฉันสบายกว่าเยอะ
ปังพี่ขอโทษ
นายไม่ต้องขอโทษฉันหรอกแล้วก็อีเงินหนึ่งล้านบาทที่จะให้อะฉันไม่เอาด้วยนะฉันขอค่ารถสองแถวกลับบ้านกับพี่อินคนละสิบห้าบาทสองคนสามสิบ พี่อินค่ะ
จ้าจ้าจ้า ฝากน้ำส้มนะครับลินเองนะครับ
ปังโอ้โหรอพี่ด้วย
อ่ะโทนี่ โทนี่ลูก สะใภ้บ้านนอกก็ดีนะตรงดี โทนี่ รอแม่ด้วย
แล้วเจเน็ตล่ะคะ โอ้ โอ้ ทำไมทิ้งเจเน็ตไปหมดเลยอะคะ
ก็สวยนะแกสวยกว่าลิงนิดนึง
ไอ้นี่
โอ้ยวันนี้อากาศดีแล้ว
ดูสิ มาแต่เช้าเอาแฟ้มมาให้เจ้านายแต่เช้าเลยเนาะ
เห็นคุณบีชมไม่ขาดปากเลยนะ ว่าทำงานดีแล้วก็ทำงานเก่ง
ให้ทำงานไปเถอะฉันละเบื่อให้ฉันพักผ่อนบ้างเถอะทุกวันเนี่ยทำงาน ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตจะบ้าตายอยู่แล้วโอ้ย
ไหนอะ
อะไรก็ไม่รู้
ตัวแกก็ยังเป็นตัวหัวก็ยังเป็นหัวอยู่นี่
ไออีนี่เปรียบเทียบปะล่ะ โอ้โหนี่ก็
แกก็ทำให้ได้สู้เขาดิ
โอ้โหแค่นี้เยอะกว่ามันอีก ให้พักบ้างเหนื่อย อะไรก็ไม่รู้ละวันวัน
จะกินอะไรดีนะเย็นนี้
คุณไอซ์ครับ งานที่คุณไอซ์ให้ทำเสร็จแล้วครับ
อ๋อ อืมโอเคเรียบร้อยดีมากเลยอ่ะ
ครับ
อ่ะ พี่ฝากอันนี้หน่อยเอาไปทำต่อให้หน่อยนะแต่ว่างานนี้พี่รีบต้องรีบเอาไปส่งคุณบีตอนเย็นนี้
ได้ครับ ครับ ได้ครับ
อย่าเพิ่งไป ขนมจ้ะ
ขอบคุณมากครับ
เอาไปกินนะ
ครับผม
อืม อืม เรียบร้อยดีมาก สบายแล้ววันนี้ อ้าว อุ้ยน่ากิน อันนี้ก็น่ากิน คุณบีคะนี่แฟ้มงานค่ะ และนี่ขนมร้านอร่อยไอไปซื้อมาให้คุณบีเลยนะคะ ต่อแถวตั้งนานกว่าจะได้เลยนะคะเนี่ยคุณบีลองชิมดูนะคะว่าอร่อยหรือเปล่า
ขอบคุณมากนะครับคุณไอซ์
อุ๊ยทำไมโต๊ะคุณบีรกจังคะเดี๋ยวช่วยจัดให้นะคะ
เอ่อไม่ไม่ต้องหรอกนะครับคุณไอซ์เอ่อผมขอบคุณมากนะครับ ไหนดูซิมีอะไรมั่ง
เนี่ยร้านเนี้ยเขาบอกว่าอร่อยมากคุณบีต้องลองชิมให้ได้นะคะ
โอ้โห ขนมของคุณไอซ์นี่น่าทานมากเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมมองคุณไม่ผิดจริงๆนะครับที่รับคุณเข้ามาทำงานที่นี่
หน้าที่และความรับผิดชอบเป็นหลักการทำงานของอายุแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณบีมีอะไรให้ช่วยหรือว่ามีเอกสารอีกเรียกได้เลยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ ว่าจะไปซื้อขนมมาให้คุณบีอีก
ได้ครับ
ค่ะทานให้อร่อยนะคะ
ครับผม
ไปจัดโต๊ะเลยอะเมื่อกี้
ใส่ไฟแฮะ
ป้าจ๋ากาแฟแก้วหนึ่ง
อืมจ้ะ
ฮัลโหล เออมึง ตอนนี้กูมาฝึกงานได้งานที่เนี่ยโคตรดีเลยว่ะ เออ เออ ให้เงินเดือนเด็กฝึกงานด้วย อย่างเจ๋งอ่ะ กูมีตังค์ติดกระเป๋าใช้ตลอดเลย เออ โอเคแค่เนี้ย
สวัสดีครับ
เฮ้ยออฟ บริษัทนี้เขาให้เงินเดือนเด็กฝึกงานด้วยเหรอวะ
คุณบีน่าจะให้ละมั้ง
มันแปลกๆปะวะ
ที่ผมเรียกพวกคุณมาในวันนี้ ก็เพราะว่าผมจะเลื่อนตำแหน่งการทำงาน พวกคุณทำงานให้กับผมได้ดีนะครับ โดยเฉพาะคุณไอซ์ คุณได้ทำงานที่ได้รับมอบหมายจากผมเป็นอย่างดีนะครับ คุณเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ ครับผม
ดิฉันจะทำให้เต็มที่สมกับที่คุณวีไว้ใจเลยค่ะ
ตำแหน่งงานที่ผมจะให้คุณทำเนี่ย ต้องใช้ความรับผิดชอบแล้วก็ความอดทนเป็นอย่างสูง คุณต้องดูแลในทุกๆแผนกนะครับ
ตำแหน่งอะไรเหรอคะคุณบี
ก็ตำแหน่งแม่บ้านไงครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ต้องมีความอดทนสูง ต้องดูแลทุกๆแผนก
ฉันเป็นฝ่ายจัดซื้อนะคะคุณวี ทำไมถึงให้ฉันไปเป็นแม่บ้านล่ะคะ
เพราะว่าคุณต้องเริ่มจากการเป็นแม่บ้านก่อนครับคุณไอซ์ คุณต้องมีความรับผิดชอบ แล้วก็ทำงานด้วยตัวเองให้ได้ซะก่อน ไม่ใช่มาทำงานเพื่อประจบสอพอเอาใจผมอย่างนี้ คุณคิดผิดแล้วครับคุณไอซ์ ผมรู้นะครับ งานทุกชิ้นที่ผมให้คุณทำ คุณก็ไปให้เด็กฝึกงานทำต่อ คุณเริ่มจากการใช้เงินจ้างเด็กฝึกงานทำ คุณทำแบบเนี้ย มันทำให้เด็กฝึกงานของผมขาดความรับผิดชอบนะครับ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เวลาผมใช้งานอะไรเด็กฝึกงานนะครับ เขาไม่อยากทำให้ผมเลยครับ แต่สำหรับคุณไอซ์เนี่ยเขาทำให้ทุกอย่างเลย ที่แท้คุณก็เอาเงินจ้างเด็กฝึกงานนี่เองคุณไอซ์
ก็แล้วแต่คุณจะตัดสินใจนะครับคุณไอซ์ ว่าคุณจะรับตำแหน่งแม่บ้านนี้หรือเปล่า เพราะตำแหน่งที่เหมาะสมกับคุณในบริษัทของผมนี้ ก็มีเพียงแค่ตำแหน่งแม่บ้านตำแหน่งเดียวนี่แหละครับคุณไอซ์